กราฟที่วิ่งแรงไม่เคยมีกราฟไหนเลยที่ไม่มี fair value gap
อืม
เราจะรู้สึกมาว่ากราฟเนี่ยเขากำลังวิ่งไล่เก็บจุดเหลืองๆกันทั้งนั้นเลยไหม
อืมอืมอืมโอ้นี่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่
เห็นไหม เซน
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่นับร้อยครั้งนะ มันคือสามพัน
ใช่
ครั้ง
สามพัน ครั้งทุกคนอ่า
และนี่คือ Candlestick The Series นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของช่อง Joey Trader นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดเรื่องของแท่งเทียนกันนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับนนท์ครับ
สวัสดีครับผม
นนท์เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับที่เทรดได้นิดหน่อย
ใช่ครับ นิดนึง
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็คือเทรดเป็นแทบจะเป็นหลักแล้วนะ
<laughs> ใช
นะครั่บ แล้วก็นนท์เนี่ยใช้เทคนิคเรื่องของแท่งเทียนและ Fair Value Gap ซึ่ง
ใช่ครับ
Fair Value Gap เนี่ยเป็นหัวข้อหลักที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ให้นนท์แชร์ให้เพื่อนฟังว่า Fair Value Gap เนี่ยนำมาใช้และเกิดประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับ
ได้เลยครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
มา อืม
ก่อนที่เราจะไปรู้จักหน้าตาของ Fair Value Gap นะครับ แล้วประโยชน์ของเขาเนี่ย
อืม
เรามาดูนิดนึงนะครับ ผมมีคำถามเล็กน้อยนะครับว่ากราฟตรงนี้เป็นเทรนด์อะไรครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยตอบเป็นเทรนขาลงนี่เราจะทะเลาะกันไหม
เราต้องต้องทะเลาะกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงก็คือออกจากรายการเลยนะครับ
<laughs>
โอเค
โอเค ขาขึ้นขาขึ้น
โอเคเป็นขาขึ้นนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนคิดในใจครับ
อ่า
หรือตอบมาเลยก็ได้ว่า ฝั่งไหนเนี่ย เรารู้สึกว่า
อืม
ฝั่งนั้นอะแข็งแรงกว่ากันที่จะขึ้นต่อนะครับ อ่า
แล้วพอพูดเรื่องแรงใช่ไหมหมายถึงว่าแรง
ใช่พูดถึงว่ามีแนวโน้มที่จะไปต่อมากกว่ากัน
อ่าถ้าถ้าในมุมมองผมอะผมมองตัวตัวนี้มากกว่า
อ่า เพราะอะไรครับ
ในมุมมองผมคือมันมีจังหวะเนี่ยครับเนี่ยเห็นจังหวะย่อไหมจังหวะย่อเนี่ยเขาเหมือนย่อลงมาน้อยกว่า ย่อลงมาน้อย แล้วเรามาดูจังหวะของตัวเนี้ยเนี้ยย่อเยอะ ผมว่ามันถ้าเทียบกันนะ
อ่า
มันสู้ฝั่งฝั่งนี้ไม่ได้
อ่าแล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ที่เขาลงมาย่อเยอะมาก
ใช่อันนี้อันนี้ลงลึกเลยลงลึกเลย
แต่เนี้ยเราย่อนิดเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
ความต่างระหว่างเทรนตรงนี้เนี่ยเราสังเกตว่าถ้าเราลากเส้นจากตรงนี้
ครับ
มาตรงนี้เขาจะเป็นยังไงครับ
อืม
เขาจะมาเชื่อมกันพอดีนะ เขาจะมาบรรจบกันพอดี
อืม
แต่ว่าตรงนี้ครับผม
ครับ
ที่เราลากแบบนี้ ฟึบ
อืม
กับตรงนี้นะครับผม สังเกตดูว่าเขาไม่ต่อกันใช่ไหม
เออลงมาไม่ถึง
อ่า ไม่มีการแบบเอามาชนกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ช่องว่างตรงนี้ครับ เราจะเรียกว่า fair value gap
Fair value gap
อ่า fair value gap นั่นเอง
อื ม
ตรงเนี้ยคือเรื่องราวของเขา เขากำลังบอกอะไรเราครับ จากหน้าตาแบบนี้ เขากำลังบอกว่าแรงของฝั่ง buy เนี่ยเยอะกว่าฝั่ง sell ฝั่ง sell เนี่ยมีนิดเดียวใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเขาก็ขึ้นไปต่อ แล้วก็ย่อนิดเดียว แล้วเขาก็ขึ้นไปต่อนะครับ
อืม แสดงว่าฝั่ง sell ก็แค่เหมือนกลับหัวลง
อ่า ใช่ ถ้าเป็นฝั่ง sell เนี่ย เราก็แค่วาดในทางกลับกันใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแบบชึบชึบลงมาแบบนี้นะครับ
อืม
อ่า แล้วเขาก็จะมีช่องว่างจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ
อืม
ถ้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้เป็นฝั่ง sell ใช่ไหมอ่า ตรงนี้เนี่ยเราลากมาเราจะไม่ชนกันกับตัวนี้เห็นไหม แต่ถ้าเขายกขึ้นไปแบบนี้ฟืบขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ อันเนี้ยจะถือว่าไม่มีช่องว่างแล้วนะครับ
อันนี้
พอไม่มีช่องว่างก็ไม่มีแกลบนั่นเองนะครับ
อืม
อ่า ทีนี้ครับ เรารู้หน้าตาโครงสร้างแล้ว เรารู้เรื่องราวแล้วว่าเขาหมายถึงแรงที่มากขึ้น
อืม
ผมพามาดูนิดหนึ่งแท่งเทียนนะครับ
อืม
สองฝั่งนี้นะครับผม อ่า
ก็แท่งเทียนสามแท่งเหมือนกัน
แท่งเทียนสามแท่งเหมือนกัน ขึ้นเหมือนกันด้วย เขียวเหมือนกันนะครับ
อืมเขียวเขียวเหมือนกัน
อ่า แต่ถ้าเราวาดเทรนตรงนี้ขึ้นแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้
ครับ
ขึ้นแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นอีกนะครับ
อืม ครับ
สังเกตดูว่าเขามีช่องว่างไหม ถ้าเราวาดเส้นตรงนี้
ต่อกันนะ
อ่าเขามาเชื่อมกันเลยใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ครับผม
<laughs> เออเนี่ยต่อกัน
ถ้าเรายกขึ้นมาแล้วก็ sell ลงมา
ครับ
ยกขึ้นมา sell ลงมา ยกขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีช่องว่างตรงนี้เห็นไหมครับ
ที่ไม่เชื่อมกัน
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นแท่งเทียนสามแท่งนะครับ ที่มีการไม่เชื่อมกันระหว่างไส้ของแท่งที่หนึ่ง
อืม
กับแท่งที่สามนะครับ แบบนี้
ครับ
นะครับนี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมตรงเนี้ยเราจะมองว่าเป็น
อืม
fair value gap อ่า
อืมหนึ่งกับสามแล้วถ้าสมมุติมันคนละสีล่ะนนท์
อ่า เราสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะครับ เราจะไม่
อืม
fix เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงก็ได้ใช่ไหมอ่า
ได้ไหม
เราสามารถบอกให้เป็นสีแดงได้ไหม ได้ครับผม เราสามารถใช้ตรงนี้เป็นสีแดงได้นะครับ เราไม่ได้สนใจสี เราสนใจมีเงื่อนไขเดียวนะครับ เงื่อนไขก็คือขอให้ไส้แท่งเนี้ย
อืม
อ่า แท่งเนี้ยครับ ไม่เชื่อม
กับแท่ง
กับไส้แท่งที่หนึ่งแบบนี้นะครับ
หนึ่ง อืม
ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นสีแดงก็ได้นะครับจะเป็นสีแดงแบบ
ครับ แดงเขียวแดงได้ไหม
อ่า ได้แดงเขียวแดงได้เลยใช่ไหมสมมติว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นแท่งแดงใช่ไหมครับ แต่ว่าแท่งเขียวตรงนี้ต้องลงมาตรงนี้หน่อยนึงเนาะ
อืมตราบใดที่ concept มันกลายเป็นเหมือนภาพวาดเนี้ยหรือไส้มันไม่มาต่อกัน
ใช่ครับ ขอแค่
อืม
อ่า ไส้เขาเนี่ยไม่เชื่อมกันใช่ไหม สมมุติว่าถ้าเราวาดเป็นไส้ใช่ไหม
ครับ
เราจะวาดเป็นอย่างนี้ ยกขึ้นมา โอ้ sell ลงไป ยกขึ้นมา sell ลงนิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะยกขึ้นแล้วก็ลงมาประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีช่องว่างตรงนี้นะครับ
มันมีช่องว่าง
ตรงนี้แหละคือ fair value gap นั่นเองอ่า
อืม
เราลองไปดูกราฟจริงกันนะครับว่า fair value gap เนี่ยเราเอาสัก สองสาม ตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ
ได้ได้
อ่า เรามาดูกัน
นี่ไงเจอเลย
เจอเลยนะครับ เรามาฝั่ง buy ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ทุกคนนะครับ ดูนี่นะครับ นี่คือแท่งที่ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สามอ่า
ถ้าเราวาด
หนึ่ง
หนึ่ง กับตรงนี้เห็นไหม เขาเชื่อมกันไหมครับ
ไม่เชื่อม
ไม่เชื่อม เพราะฉะนั้นเราสามารถวาดตรงนี้เป็น fair value gap ฝั่ง buy ได้ อ่ะตรงนี้เป็น
อืม
หนึ่ง สอง สาม
อืม แม้ว่าเริ่มด้วยแดงด้วยนะ
buy ได้ อ่าแม้ว่าจะเริ่มด้วยแดง เขาก็เป็น fair value gap เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า หรือตรงนี้จบด้วยแดงได้ไหม ก็เป็น
ได้เหมือนกัน
fair value gap เหมือนกันนะดูหนึ่ง สอง สาม
อืม
ช่องว่างเป็น fair value gap เหมือนกันอ่าฝั่ง
อืม
sell ล่ะ ฝั่ง sell ก็แค่กลับด้านกันใช่ไหม
เฮ้ยแต่อันนี้มันเล็กมากเลยนะ
นี่นี่นี่ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็กมากเลย
โอเค เราไปดูกัน ตรงนี้มี fair value gap ไหม
มีดิ
มีทุกคน สังเกตดูนี่นะ หนึ่ง สอง สามทุกคนมองเห็นกันไหมครับ
<laughs> อ่ะ เป็นอย่างนี้
ตรงนี้ อ่า ผมวาดสีแดงนิดหนึ่งนะเป็นจิ๋วมากเลยเห็นไหมเล็กนิดเดียวนะครับ
จิ๋วเลยอ่ะ อืม
มองเห็นกันไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
<laughs> อ่า จะมองกันไม่เห็นไหมเล็กนิดเดียวตรงนี้ก็ถือว่าเป็น
เออ
fair value gap นะครับส่วนเรื่องขนาดเดี๋ยวเรามาพูดกัน
อืม
part ถัดไปเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ก็เป็น fair value gap เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้ในการมอง fair value gap นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยเรามาลองดูหลักฐานกันไหมว่าเขาวิ่งเป็นเทรนด์จริงๆหรือเปล่าใช่ไหมครับเรามาดูกันนะครับ
อืม
ผมจะตัดกราฟจุดนี้นิดหนึ่งนะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวกราฟขึ้นไปตรงนี้ ให้เขาไปกันก่อนก็ได้ ถ้าเรานะครับวาดเทรนนะครับแบบนี้ ขึ้นมาลงขึ้นมาลงขึ้นมาลงไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมย่อยลงไปดู time frame เล็กลงนะครับ เช่น หนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าทุกคนจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง
อืม
ผมย่อยไปสิบ
อืม
สามสิบนาทีเลยก็ได้นะครับอ่าทุกคน ผมขอถามทุกคนหน่อยว่าเอาแค่ครึ่งนี้นะผมวาดให้มันตรงๆก่อนนะครับ ผมขอวาดให้มันตรงๆนิดหนึ่งนะครับคือไม่งั้นมันอาจจะดูงง
น่าจะไส้บน
ใช่ไหมครับอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้เนี่ยประเด็นคือผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าช่วงนี้แค่ช่วงนี้ เอาแค่ช่วงนี้ก่อนนะครับ
อืม
ผมมองอ่ะคิดว่าแรงฝั่งไหนเยอะกว่ากัน
<laughs> ต้องฝั่งบายอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยสะท้อนออกมาในพฤติกรรมของหน้าตาเป็นแบบ fair value gap นั่นเองใช่ไหม
อืม
สังเกตดูว่าเขาเนี่ยมีการย่อยกย่อยกนะครับ คือกราฟจริงอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับที่เราวาดใช่ไหมแต่ว่าเรามองด้วยตาก็เห็นว่าเขาย่อลงมาเป็นไง
อืม
นิดเดียวใช่ไหมถ้าเทียบกับฝั่ง
อืม
buy ใช่ไหมครับ
เหมือนที่เราพูดตอนต้นว่าถ้ามันย่อน้อยแล้วมันพุ่งไกลอ่ะมันคือมันดูมีแรงเยอะ
ใช่
เออ
อ่า อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ gap นี้ก็ได้นะครับ gap นี้เนี่ยมองด้วยตาก็รู้เลยว่ากราฟเนี่ยพุ่งเป็นแรงแบบมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
อืมพุ่งเยอะด้วย
อ่าพุ่งเยอะด้วยใช่ไหม จะเป็นแดงเขียวแดงก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมครับ พอเราย่อยไปดูทักหนึ่งชั่วโมง
อืม
หรือ สามสิบ นาทีก็ได้นะ โอ้โห มองด้วยตาเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมครับ
อืมย่อยกจริง
ใช่ เรามองด้วยตาเราก็จะเห็นว่าอันไหนมีแรงเยอะกว่ากันครับ เนี่ย
อืมบายบายแน่นอน
ฝั่งไหน ฝั่ง buy แน่นอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอ
อืม
fair value gap ใช่ไหมครับ เขากำลังเล่าเรื่องราวว่า time frame เล็กเนี่ยเขามีแรง
อืม
เยอะกว่านั่นเอง
งั้นเราบุ๊กไว้ได้ไหมว่าแบบ fair value gap เนี่ยเท่ากับแรงเออผมบุ๊กไว้ให้
อ่าได้ มาผมจะให้ดูนะครับ
ครับ
อ่าสมมติว่าเราจะบอกว่า fair value gap นะครับ
เอฟ วี จี ก็ได้ตัวย่อเอฟ
อ่าหรือเอฟ วี จี นะครับเอฟ
วี จี
วี จี นะครับ อ่าเท่ากับแรง
อืม
ก็ไม่ผิดเลยนะครับ แรงเราผมจะใช้คำว่า เอฟ วี จี เป็นแรงเป็นเสมอเลยนะครับ เรายังไม่พูดถึงว่า เอฟ วี จี ใช้เป็นจุดเด้งหรือไม่เด้งนะครับ
อืม
เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะ แต่ผมอยากจะปรับ mindset นิดนึงว่า เอฟ วี จี เนี่ยเขาสามารถบ่งบอกแรงให้เราได้นะครับอ่าเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทุก
อืม
time frame เลยนะครับ อันนี้เราเห็นเป็น time frame ใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเราย่อยไป
ครับ
time frame เล็กนะครับเขาก็มี fair value gap อีกใช่ไหมครับอ่า
อืมเขามีทุก time frame เลยใช่ไหม
เขามีทุก time frame เลยตรงเนี้ย ถ้าเราย่อยเข้าไปอีกใช่ไหมตรงเนี้ยเขาก็จะมี
อืม
fair value gap ที่ย่อยลงไปอีกเห็นไหม
ซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่
ซ้อนลงไปอีกใช่ไหมครับ แบบเนี้ย
อืมยิ่งยิ่งย่อยลงไปแล้วยิ่งเจอก็แปลว่าแรงยิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะนะครับใช่ไหมแต่สังเกตว่าเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าแรงใน
อืม
time frame เล็กเนี่ยเขาเยอะจริงๆ เห็นไหม
อืม
ตรงเนี้ยเราแทบไม่เห็นฝั่ง sell เลยใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราสามารถพูดได้ว่า เอฟ วี จี ก็คือสัญลักษณ์ของแรง
อืมเราดูตัวอย่างแบบว่าช่วงที่มันพุ่งกับช่วงที่มัน
นั่นเอง อ่า
ไม่พุ่งได้ไหม
ได้ครับ
อืม
ผมจะบอกก่อนเลยว่า ลองพิสูจน์กันเลยนะครับทุกคนให้ลองพิสูจน์กัน
อืม
ลองเปิดกราฟใดๆก็ได้ time frame ใดๆก็ได้นะครับ ลองดูกันเลยว่า
ไม่จำเป็นต้องทองด้วย
ไม่ต้องทองด้วยนะครับ อะไรก็ได้นะครับ
อืม
กราฟที่วิ่งแรงไม่เคยมีกราฟไหนเลยที่ไม่มี fair value gap
อืม
ลองสังเกตดูนะครับ ทุกการขึ้นที่เป็นไกลๆนะครับ แบบไกลมากๆเลยนะ แบบกระชากแรงๆอ่ะแบบเร็วๆอ่ะไม่มีครั้งไหนเลยที่จะไม่มี fair value gap
อ่าผมสุ่มได้ไหมผมสุ่มแบบว่าเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยอ่าสมมติแล้วตรงเนี้ยมีไหมอ่ะ
อ่ะเรามาดูกัน
ที่มันที่มันที่มันทิ้งลงอ่ะมีไหม
อ่าเรามาดูกันตรงนี้
แถวนี้มี gap ไหมอ่ะ
อ่าแถวนี้มี gap ทุกคนเรามาหาดูกัน เรามาจับตัวเราเห็นเกมอะไรบ้าง
มันเล็กมากเลย
มีมีมี
อ๋อนี่ <laughs> นี่ไง
อะไรหนึ่งสองสามมี gap ไหมครับอ่าแปลว่าเนี่ยเขาก็มี
อ่าเห็นละเห็นละ
gap แล้ว แล้วเขาทิ้งตัวลงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมทีเนี้ย
นี่มีต่อด้วย
ตอนเขาจะขึ้นเขาทำไงครับ ตอนที่เขาจะขึ้นไปไกลๆเขาต้องทำไงครับ เห็นไหมมี gap เต็มไปหมดเลยถ้าเราดูนะ
อืม
เนี่ยนี่ก็เป็น gap ใช่ไหมอ่าเราให้ดู gap buy นะครับ FVG buy ตรงนี้ก็เป็น buy ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็น
อืม
FVG buy ใช่ไหม
เลยเลยเออเลยตัวหนึ่ง
อ่า เลยตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่า ตรงนี้ก็เป็น buy เห็นไหมคือเขามี FVG หมดเลยใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าดูตัวอย่างนี้เราเคยเห็นไหมแท่งถอดไส้ขึ้นไปขนาดเนี้ยสูงมากเลยอ่ะสมมติว่าเราไม่เห็น
โดยโดยพื้นฐานเราจะบอกว่าถ้ามีแท่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวสวนขึ้นแน่
เนี่ย อ่าบางคนบอกว่าเนี่ยเกิดกราฟแบบเนี้ยกราฟจะต้องกลับตัวแล้วใช่ไหมเรามีพฤติกรรมแบบเนี้ยคำถามคือเขาได้สร้าง
อืม
fair value gap หรือยังใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเขายังไม่สร้างเขาก็
<laughs> ลง
คือ
ลงมากิน เอส แอลนั่นน่ะ
เรามากินเอส แอล เลยนะครับเห็นไหมครับอ่าเราลองดูต่อไปเรื่อยๆก็ได้
เออ
เราดูอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกเรื่องหนึ่งกันต่อนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา สังเกตดูว่ากราฟที่ลงมาแรงๆ หาทุกครั้งเลยนะ เราเราจะไม่พูดถึงว่าลงได้ไม่ได้ แต่ว่าให้ลองดูกราฟที่เขาลงมาแรงๆนะครับ เขาจะต้องมี fair value gap ไม่มากก็น้อยอ่ะตรงนี้เห็นไหม เขาสร้าง fair value gap เสมอเลย
อืม
เขาจะมีตลอดเลยนะครับ
แท่งเทียนไม่เชื่อม
ตอนที่เขาจะขึ้นไปแบบไกลขนาดนี้ เขาก็สร้าง fair value gap เขาลงมาตรงนี้ เขาก็สร้าง fair value gap
อืม
เขามีทุก time frame แม้กระทั่ง time frame สิบห้า นาทีนะครับ ก็มีนะครับ เห็นไหม เขาจะขึ้นไปขนาดนี้ เขาก็ต้องมี fair value gap จะลงมาก็ต้องสร้าง
อืม มี fair value gap จะจะขึ้นก็มี
fair value gap จะขึ้น
fair value gap
ก็ต้องมี fair value gap ใช่ไหม เราหาที่เขาลงไกลๆก่อน ที่ลงไกลๆก่อน ไกลๆแบบไกลๆเห็นไหมไกลๆเนี่ยมี fair value gap แน่นอน จะขึ้นแบบไกลๆก็มี
อืม
fair value gap
ก็แปลว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยเคลื่อนที่แบบมีแรงไหม
ใช่ครับผม
เออ
ไม่เคย ผมยังไม่เคยเจอกราฟไหนที่วิ่งมาตลอดโดยที่ไม่มี <laughs> FVG
เออ
นะครับ ยังไม่มีนะครับ ต่อให้เป็น time frame week time frame day time frame month หรือจะ time frame สี่ชั่วโมง ทุก time frame ถ้าจะวิ่งได้ไกล วิ่งได้แรง วิ่งได้แข็งแรง จะต้องมี gap นะ ครับ
fair value gap เสมอ
ใช่ เห็นไหมเขาทิ้งลงมาก็มี gap นี่ time frame day นะ เห็นไหมเขาก็ต้องสร้าง
อืม
จะขึ้นไปไกลก็ต้องมี gap ใช่ไหม
อืม
ประมาณนั้นนะครับ โอเค
โหดีมาก
ทีนี้เราลองมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือทุกคนเนี่ยอาจจะต้องมีคำถามกันว่าขนาดของ gap นะครับ
อืม gap เล็ก gap ใหญ่
gap ไหนเออ gap เล็ก gap ใหญ่เนี่ยเป็นยังไงมีผลไหมใช่ไหมครับ
มีผลไหม อืม
ผมจะบอกทุกคนว่า ถ้าเรายึดหลักที่ว่า fair value gap เนี่ยคือแรงที่ชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งขาดลอยถูกไหมครับ
อืม
การที่เขาสร้าง fair value gap ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
อืม
เราก็สามารถบอกได้เลยว่ามีฝั่งหนึ่งชนะขาดลอยไปแล้วนะครับแต่ว่า
อืม
gap ที่เล็กเกินไปเล็กแบบ อืมแทบจะต้อง เอ่อซูมแบบเนี้ย
ซูม ซูมร้อยเท่า <laughs> เออ
ต้องซูมแบบเนี้ย เออบางครั้งนะครับ ในโบรกเนี้ยอาจจะเห็น แต่ว่าในโบรกอื่น
อาจจะไม่มี
อาจจะไม่มี ถ้าแบบนั้นอ่ะอาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรพิเศษ
อืม
แต่ว่า
อืม
บางครั้งเนี่ย gap เล็กๆเนี่ยครับเขาก็สามารถผลักกราฟลงมาได้นะครับทุกคนอ่ะตัวอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้เป็น
ครับ นี่ตรงตรงนี้ก็เล็ก นะ
fair value gap เห็นไหมอ่ะผมอาจจะไม่ได้บอกว่าตรงนี้เขาลงเพราะ fair value gap หรือว่าลงเพราะ supply แต่ว่าอยากให้เห็นว่าแรงเขาเนี่ยก็ถือว่าฝั่ง sell ชนะขาดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เราก็มองทิศทางในการลงต่อได้มากกว่าเห็นไหมเขาจะเล็กหรือเขาจะใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
บางครั้งต่อให้มี gap ใหญ่เวอร์ๆนะครับเขาก็สามารถสร้างแรงสวนกลับขึ้นไปได้อยู่ดีใช่
อืม สวนกลับได้ ด้วยด้วยสร้างแรงสวนด้วย gap ที่เล็กกว่าได้ด้วยนะเออ
ใช่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของขนาดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้โฟกัสมาก
อืม
แต่อย่างน้อยให้เขาเห็นพร้อมกันทั่วโลกว่ามี
อืม
gap นะนะครับไม่ใช่ว่าโบกนี้มี
อืม
gap อีกโบกหนึ่งไม่มี gap แบบเนี้ยไม่เอานะครับ
อืม อืม
ประมาณนี้
อืมดีมากเลย
อ่าอ่ะ
ทีนี้ gap เนี่ยมันใช้ได้กี่ครั้งหลายๆคนบอกว่าเออเราตี
อ่า
gap มาละช่องเป็นละแต่ว่ามันไปแตะได้กี่ครั้ง
ครับ อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมีคำถามหรือว่าอาจจะไปเคยเรียนที่อื่นมาใช่ไหมครับว่า Fair Value Gap เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปิดหมดหรือเปล่าใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
เรายึดถือเรื่องเดิมนะครับว่า Fair Value Gap เนี่ยเราคือเรื่องราว time frame เล็กนะครับ เราจะมองแบบนี้เราต้องเข้าใจเขา ผมไม่อยากให้ทุกคนจำเป็นภาพ
อืม
ไม่อยากให้ทุกคนจำว่าเจอแบบนี้จะต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
นะครับ Fair Value Gap นะครับ เราลองดูกันนิดนึงนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าผมวาดเทรนแบบนี้นะครับ อ่าวาดวาดวาดเป็นเทรนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสวิงแบบนี้อยู่
อืม
ใช่ไหมครับอ่า
ถ้าเป็นคนทั่วไปก็บอกยก low ยก high
ยกอ่ายก
สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
high ยก low ใช่ไหมครับ
เออ
เราเคยเห็นพฤติกรรมแบบหนึ่งได้ไหมครับ คือเขาเรียกว่าแอบมากิน เอส แอล เราก่อนที่จะพุ่งกลับไป ที พี อ่า สมมติว่าผมเนี่ย
<laughs>
buy มาดีๆอย่างนี้นะครับ
บายตรงนี้
ผมวาง เอส แอล ไว้ตรงนี้นะครับอ่า
ตามหลักการเราต้องวางแบบนี้อืมตาม
ใช่ใช่ตามหลักการแล้ว ยกเว้นยกเว้นมีใครเทรดแบบไม่มี เอส แอล ไหมผมไม่โดนนะครับ <laughs> ไม่ไม่ดีนะทุกคน
<laughs>
อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ sell ลงมานะครับอ้อผมขอแก้นิดนึงนะครับคำว่าไม่ดีเมื่อกี้คือถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีนะ
เอ้ย อืม
อ่า บางคนอาจจะเทรดแบบไม่มี เอส แอล แต่เขารู้วิธีก็เราจะไปว่าเทคนิคเขาไม่ได้นะครับ
อืม
อ่ะ ตรงนี้นะครับ เขามีการย่อลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วกิน เอส แอล เราแล้วกลับขึ้นไปเราเคยเจอแบบนี้ไหมครับ
ดึงกลับเหมือนเดิมอืม
คำถามคือเขากิน เอส แอล เราแบบนี้ กับแบบนี้ต่างกันไหม เขาก็กิน เอส แอล เราอยู่ดีใช่ไหม
ใช่
อ่า เขาก็กิน เอส แอล เรากลับขึ้นไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราว่าโครงสร้างแบบนี้นะครับ เราสังเกตว่าเขาเนี่ยมีการแตะ fair value gap นิดนึงใช่ไหมครับ
อืม
อ่า เราว่าเป็นโครงสร้างให้ทุกคนเห็นภาพกันว่า เขาเนี่ยลงมากิน เอส แอล คนนี้นะครับ แล้วเขาก็กลับขึ้นไป
อืม
พฤติกรรมแบบเนี้ย ถ้าเรามอง time frame ใหญ่เนี่ย จะเป็นเห็นว่าเป็นเพียงแค่การที่เขาเนี่ยลงมาแตะ เอฟวี
แตะเฉยๆมาแค่ไส้ด้วยนะบางที
จี มาแค่ไส้นะครับ ทีเนี้ยถามว่าระหว่างแตะตรงเนี้ยกับแตะตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็
ก็เหมือน
โดนกิน เอส แอล เหมือนกันใช่ไหม
ก็เหมือนกันใช่มันไม่จำเป็นว่าต้องไปแบบแตะลึกแตะน้อยอะไรนะอืม
อ่า ใช่ครับคือสำหรับถ้าเป็นมุมมองของผมนะ ผมจะมองว่า เอฟ วี จี เนี่ยขอแค่แตะแม้แต่นิดเดียวนะครับ ถือว่าแตะแล้วนะครับ
อืม
สำหรับตัวผม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางคนเริ่มมีคำถามในใจว่า ผมเคยเห็นเขาเนี่ยย่ำตั้งหลายๆครั้ง
อืม
ทำไมล่ะทำไมถึงเขายังย่ำหลายครั้งนะครับอ่าตัวอย่างเช่น ถ้าให้เป็นคำตอบในมุมผมเนาะบางครั้งนะครับ กราฟเนี่ยมีประมาณ สองสาม เหตุผลนะครับที่ผมสามารถเอามาตอบทฤษฎีนี้ได้นะครับ
อืม
เวลากราฟเนี่ยเขาไม่สามารถขึ้นได้นะครับ หรือว่ากราฟผ่านไม่ได้ตรงนี้ หรือเป็น sideway นะครับ
ผ่าน
หรือแบบเนี้ยกราฟไม่สามารถปิดเอา
ผ่าน ผ่านต้านผ่านสวิงไม่ได้
ใช่กราฟไม่สามารถเบรกออกไปได้แบบเนี้ย
ผ่านไส้ อืม
เขาเนี่ยก็จะไม่มีแรง ถือว่าเขาไม่มีแรงจะเบรกออกไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องมีคนเคยเข้าออเดอร์นะครับ
อืม
นึกออกไหม จะต้องมีคนคิดว่าเอ้ยมีคนเข้าออเดอร์แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เขาจะทำยังไงดีครับ ถ้าเขาเบรกไม่ได้ เขาจะต้องกลับลงมา
เก็บแรงใหม่
เก็บแรงใหม่ด้วยการกิน เอสแอล
กินเอส แอล คนอื่น
แล้วเขาเนี่ยพอเขากิน เอส แอล ใช่ไหม เขาก็จะอัดออเดอร์ตรงนี้ใหม่ทีหนึ่งนะครับ
<laughs> อืม
เพื่อที่จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยลงมากิน เอส แอล ตรงนี้นะครับ เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมตรงเนี้ยผมจะมองว่า เอฟ วี จี เนี่ยถูกใช้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แต่ที่เขาลงมาอีกรอบนึงเนี่ยคือเขาอะลงมา
อืม มากินไส้ เอส แอล
มากิน เอส แอล หรือมากวาดสภาพคล่องนะครับ
อืม
นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง แต่บางครั้งมีมากกว่านั้นครับเช่นสมมติว่าตรงนี้เป็น
อืม
time frame ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
time frame เล็กเนี่ยมี เอฟ วี จี อยู่ข้างล่างที่ยังไม่เคยถูกเก็บ
สมมติว่าอันนี้เป็นตัวแรกอะเป็น เอช วัน
อ่าสมมติจะเป็น เอช วัน นะครับอ่าสมมติเราเขียนเป็นเอช
ตัวนั้นเป็นสิบห้านาทีอืม
วัน ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะมองว่าเป็น สิบห้า
M
นาทีก็ได้ อ่ะ เอ็ม สิบห้า นะครับอ่า
อืม ที่ยังไม่ได้เก็บด้วย
ใช่ ที่ยังไม่เก็บนะครับ
อืม
เขาอาจจะลงมาแตะ เอฟ วี จี เอช วัน ใช่ไหมครับ แล้วขึ้นไป แล้วเขาไม่ผ่านใช่ไหมครับ
อืม
เขาอาจจะลงมาเอา เอฟ วี จี ใน time frame เล็ก
กว่า
ตรงนี้
อืม
แล้วขึ้นไป
ขึ้นไปต่อ
แล้วตรงเนี้ยเขาได้กิน เอส แอล ด้วยนะครับ ได้สองต่อเลยนะครับ
ใช่
เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าเขาขึ้นไปเพราะ เอฟ วี จี อันนี้ไหมสำหรับตัวผมผมเนี่ยมองว่าอาจจะไม่ใช่นัยยะของอันนี้แล้วนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่า ถ้าทุกคนบอกว่ากราฟเนี่ยจำเป็นจะต้องอ่าต้องปิด gap ให้หมดนะครับ ผมก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมบางครั้งกราฟถึงไม่ปิด
นี่
gap ให้หมดใช่ไหมครับ
อืม
เอ้ทุกคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมกราฟลงมาแล้วลงมาอีกลงมาแล้วลงมาอีกทำไมเขาลงมาซ้ำๆใช่ไหมครับ เราก็ดูได้เลยว่าเวลาเขาลงมาแตะตรงนี้นะครับเขาเนี่ยจะทำการสร้างสวิงเอาไว้ใน time frame เล็กอ่าผมจะให้ทุกคนดูนิดนึงนะ ตรงนี้เห็นไหมครับเขาก็ปิดไม่หมดนะทุกคนนะครับ
อืม
<laughs> ลองย่อยไปดูใน time frame เล็กเห็นไหมทุกคน
เนี่ยลงมากินไส้
เขามีอะไรครับเขามี FVG อีกอันนึงเห็นไหมเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืมจริงจริงๆมันโทษนะครับเนี่ยจริงๆมันแตะตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ใช่
เออ
อ่าตรงเนี้ยคือเขาแตะใน FVG ของ time frame สี่ชั่วโมงไปแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ตรงนี้
ไหมเขาแตะแล้วแล้วเขาขึ้นไปได้ไหมครับเขาไม่มีแรงเขาสร้าง
ไปไม่พ้น
gap ไม่ได้ใช่ไหมเขาไม่มีแรงนะครับ แล้วเขาก็ลงมา
กินเอสแอลคนนั้น
อ่าเมื่อกี้เล่นเอาคนนี้ครับต้องมีคน buy ใช่ไหมเพราะว่านี่ครับพฤติกรรมอะไรครับอ่าอาจจะเป็นพฤติกรรมถอดไส้แล้วมีการกลืนกินใช่ไหม
อืม
บางคนก็อาจจะเข้าออเดอร์
แต่มันไม่มีแก็บนะ
อ่าไม่มี gap ไม่ gap แต่ว่าใช่ไหมครับต้องมีคนที่เข้าออเดอร์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ YSL แล้วก็อาจจะไป
อ่ามีคนคิดอย่างนี้เออ
ที พี ไว้ที่แนวต้านอ่าจะครับกราฟไม่มีแรงขึ้นครับ
แนวต้าน
โอ้ผมเจอขนมแล้วนะครับ ลงมากิน เอส แอล ซะหน่อยชึบแล้วก็มาแตะ
แต่แก็บล่าง
gap อีกล่างแล้วก็ขึ้นไป
แล้วก็ค่อยขึ้นเออ
อันเนี้ยเราก็สามารถตอบได้ว่าทำไมเขาถึงย้ำ gap หลาย ๆ รอบใช่ไหมครับเพราะว่าเราดูนี่นะครับ
อืม
ผมใช้ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยเขาแตะ gap นิดเดียวแล้วเขาก็พุ่งไปเลยเห็นไหมครับ
อืม
ถ้าเราบอกว่า FVG ต้องเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่อยไป
ทำไมครั้งนี้เขาแตะแค่นี้แล้วไปเลยล่ะ
เออ นั่นสิ
ใช่ไหมครับเราต้องคิดในมุมกลับกันด้วยนะครับ
อืม อืม
ว่าเราสามารถมีคำอธิบายตรงนี้ได้ไหม ถ้ามีก็ไม่ผิด เราจะมองว่ากราฟจะต้องแตะ gap แต่ตรงนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขพิเศษที่เขาไม่จำเป็นต้องเก็บหมด
อืม
ก็ได้นะครับ คือเราจะไม่มีการบอกว่าเทคนิคไหนถูกหรือผิดนะครับแต่ว่าในแค่ส่วนตัวผมเนี่ย
อืม ครับ
แตะแล้วคือใช้แล้วนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเกิดเขาลงมาอีกอาจจะเป็นนัยยะอื่น อย่างเช่นตรงนี้เขาลงมาชนอะไรครับ
อืม demand ด้วย
demand zone ใช่ไหม
แล้วค่อยดึง
อ่าแล้วค่อยดึงกลับนะครับ สังเกตว่า gap ตรงนี้เคยใช้แล้ว เขาลงมาอีกเขาก็ไม่มีอาการ
เขาเหมือนเขาไม่แคร์เลยเนาะมันมันมันพอมันลงมาแตะมันทะลุเลย
ใช่เขาไม่ ใช่เขาไม่ได้แคร์อะไรเยอะแล้วนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ
ครับ
gap เปล่า gap เก่าด้วยนะครับ
อืม
อ่า
อืมโอ้เจ๋งมากผมว่ามันถ้าเราสรุปง่ายๆนะคือ
ไงครับ
gap เนี่ยมันใช้มองเรื่องของแรงว่าแบบโอ้มันมีถ้ามี
ใช่
gap ก็แปลว่ามีแรงเยอะถ้าเริ่มไม่มี gap ผมสรุปว่าถ้าเริ่มไม่มี gap แปลว่า volume ต่ำสมมติเนี่ยลงมาเป็น gap sell gap sell gap sell เยอะพอไม่มีแรง sell พอเปิด gap buy ได้มันก็กลับไปอีกทิศทางหนึ่งแสดงว่าเราสามารถเรียกว่า
ใช่ครับ
bias ทิศทางว่าเอ้ยมันน่าจะไปทางนี้ได้จากการเห็น fair value gap
ใช่ ถึงจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ กราฟจะวิ่งไปทางทิศทางเดียวกับที่มี gap ทุกคนลองเปิดกราฟตัวเองดู ลองไปนั่ง
อืม
test ดูนะครับว่ากราฟมักจะวิ่งไปทางเดียวกับที่มี FVG ใช่หรือไม่นะครับ
อืมห้ามเชื่อด้วยห้ามเชื่อ
ลองดูอ่า ไม่ต้องเชื่อผมนะครับลองไปดูนะครับ
อืม เออแล้วทีนี้สอ่านนท์เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับนนท์ก็เลยมีความสามารถในการแบบ
อ่า ครับ
detect เรียกว่าเขียน indicator ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ
อ่า ใช่ครับ
แบบ detect fair value gap ได้ด้วย
อ่า
อ่าเดี๋ยวนนท์โชว์หน่อยแล้วกัน
ได้เลยครับ
อ่า
อ่า สมมุติว่าผมบอกทุกคนว่า เอ้ย คลาสเนี้ย อาจจะไม่พูดถึงคลาส <laughs> ไปแล้วเขาบอกว่าคนเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยเทรดกราฟเปล่านะครับ
อืม
อ่า ผมเทรดกราฟเปล่า ทำไมผมต้องใช้ indicator ใช่ไหมครับ
อืม
ต้องบอกกันว่า indicator ที่เราใช้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ indicator ประเภทบอกสัญญาณ จะไม่ใช่ indicator ค่าเฉลี่ย
อืม
จะไม่ใช่
อืม
indicator แบบต้องเอาอันนู้นมากี่แท่งกี่แท่งรวมกันนะครับ
อืม
เราเป็น indicator ในการช่วยวาดนะครับยกตัวอย่างเช่น อ่ะเจ๊เทรดกราฟเปล่าใช่ไหมครับแล้วโจอี้เนี่ยจะวาด
อ่าอ่า
fair value gap โจอี้ทำไงครับ
ก็เราก็เลื่อนเมาส์เลยครับแล้วก็หาจุดที่เป็น gap นี่ช่องนี้มันไม่ต่อกันก็เป็น gap ใช่ไหม gap sell อ่ะเราก็จะแปะไว้ว่า
อ่า เป็น gap sell
gap sell fair value gap sell อ่าตรงนี้ตรงนี้นี่เจอแล้วอ่ะก็บอกว่านี่คือ fair value gap sell
อ่า
อ่ะโอเคจบ
โอเคนะครับ เป็น gap sell แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดใช่ไหมครับแต่ว่าสมมุติว่าผมเนี่ยโอเค
ก็ไม่ผิด
มาดูกราฟเหมือนกันครับ มาดูกราฟพร้อมโจอี้เลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยโอเคครับพึบผมวาด gap ทุก gap เสร็จหมดแล้วครับ
<laughs>
คือผมไม่ต้องมานั่งวาดมือเหมือนโจอี้แล้วใช่ไหม
เออแล้วรู้ด้วยอันไหนใช้แล้ว
ใช่ เราจะรู้ว่าไหนใช้แล้วไม่ใช้แล้วด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็เนี่ยเนี่ยโจอี้ก็ไม่ได้วาดตัวนี้ไปด้วยใช่ไหม
อืม อ่างั้นตกหล่นเลย
ตกหล่นใช่ไหมครับคือต้องบอกว่า
อืม
indicator ประเภทแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น indicator ในการช่วยเทรดกราฟเปล่านะครับคือ
อืม
indicator ที่ detect แบบ
real time
แท่งเทียนแบบ real time ใช่เราจะไม่ได้เป็นการแบบเอา
อืม
สิบ แท่งย้อนหลังมานะครับ ซึ่ง indicator ในการมอง
อืม
fair value gap เนี่ยจริงแล้วเนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะมีบางตัวที่มีฟีเจอร์แบบโชว์แบบ multi time frame นะครับ เช่นเราสามารถแตะดู
อืม
สี่ ชั่วโมง แบบนี้นะครับ เพื่อมาดูอ่ามี gap สี่ ชั่วโมงไหมอ่ามี gap time frame day ด้วย เมื่อกี้ผมเปิด time frame day ใช่ไหมอ่าผมเปิด day นะเปิด
Day ใช่เดย์
day อ่าเปิด สี่ ชั่วโมงด้วยก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมเขามี gap day อยู่ข้างล่าง เนี่ย
อ่า
เขาก็โชว์ gap ตรงเนี้ยเป็น gap ของ time frame สี่ชั่วโมงอยู่
บางบางทีเนี่ยเราติดเพลินเขาบอกว่าบางทีเราติดเพลินแบบเราเรา
ใช่ใช่
sell time frame เล็กอ่ะสมมติเนี่ยถ้าเป็นจุดเนี้ยจุดเนี้ย
ใช่ อ่า ถ้าเป็นจุดนี้ใช่ไหมอ่าแบบเนี้ย
อ่ะจุดเนี้ยจุดเนี้ย เราเล่น เอ็ม ห้า สมมติเราเล่น เอ็มห้า
อ่า สมมติเราเล่นห้าแบบเนี้ยแล้วเราก็แบบเพลินนะครับ
อืม
สมมติเราเราเราไม่ได้มี indicator เนาะ เราเพลินนะครับ
อืม
เราก็โอเค
อ้าว follow เลย
อ่า เทรนเป็นขาลงนะครับ แรง sell ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าว
อ้าวโดนสวนเลย
เรียบร้อยเลย เนี่ย breakout ลงมาครับกลืนไส้ลงมาปุ๊บทำไมกราฟไม่ลงต่อ
มันควรจะลงสิอืม
สวนกลับไปใช่ไหมเพราะที่เราเพลินใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้วาดเอาไว้ แต่ว่าถ้าเราเปิดตัว indicator ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยลงมาแตะ fair value gap แล้วอ่า
ของ time frame
อ่าเขาเขาจะบอกเราก่อนที่จะแตะนะครับ คือแต่ถ้าแตะแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม มันจะตัดใช่ไหม อืม
แล้วพอเขาแตะปุ๊บ เห็นไหมจบแล้วนะครับ ถือว่าใช้แล้วนะครับ แล้วเขาก็ดีดกลับขึ้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มองแบบหลาย ๆ time frame เราอาจจะพลาดได้นะครับ
อืมโอ้โหดีมาก
อ่า บางคนจะบอกว่า indicator ตัวนี้ผมก็เคยเห็นใน Trading View นะครับ ก็มีนะครับ
อืม
มีหลากหลายมากเลยนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับ เอฟ วี จี เนี่ยจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
มีหลากหลายรูปแบบ
ใช่ จะมี เอฟ วี จี พิเศษที่ผมเนี่ยคิดค้นขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็น เอฟ วี จี ที่มีโอกาสที่กราฟจะกลับมาหาเนี่ยสูงมาก ๆ เลย
มีสถิติ
สูงชนิดที่ว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลย
อืมมีสถิติให้ดูไหม
อ่ามีมีมีนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะปิด เอฟ วี จี อันอื่นก่อนนะครับ ผมจะปิดอันอื่นก่อน ชึบชึบชึบอ่ะ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้แถวในกลุ่มเราจะเรียกว่า เอฟ วี จี สีม่วงนะครับ อ่าเอฟ
เอ วี จี
วี จี ม่วง เขาเนี่ยวาดมาแล้ว สองร้อย ครั้งครับ เขากลับมาหา ห หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
ร้อยแปดสิบแปด
ครั้ง
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โห
นี่เห็นไหมตรงเนี้ย
เฮ้ยมันไปเก็บหมดจริงๆนะเนี่ย
ใช่ สังเกตว่าทุกคนบอกว่าก็เป็นแค่
อืม
gap ธรรมดาไง แต่ว่าผมจะให้ดูว่าไม่ใช่ทุก gap ที่เขาจะต้องเก็บหมดทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็น gap แต่เขาก็ไม่ได้วาดสีม่วงใช่ไหม
อืม
หรือเป็น gap ที่เป็นแบบไกลๆหน่อยตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้วาดสีม่วงเขาก็ไม่ได้เก็บใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยเขาขึ้นไปสูงมากเลยแต่เขาทิ้ง
อืม
gap ม่วงไว้เต็มเลยใช่ไหมครับ
อืม
อะไรที่จะมาตัว detect ตัวนี้เขาก็หน้าตาเหมือน FVG ธรรมดานี่
อืม
ไหมเขากลับลงมาเก็บหมดเลยใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ขึ้นจริงขนาดนั้นใช่ไหมอ่าเขาก็กำลังลงมาเก็บแต่ตรงเนี้ย
ครับ
มีสถิติถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วการที่เรามองเนี่ยเราสามารถมองด้วยตาเปล่าได้ทุกคนอ่าจริงๆแล้วมันดูด้วยตาเปล่าได้เหมือนกันนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะช่วย
แต่ว่า
detect ให้โดยที่เราไม่ต้องคิดเองนะครับเขามีหลักการอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
หรือจะเป็น FVG แบบ อื่นนะแบบอื่นก็มีนะครับที่สถิติในการกลับมาหาเยอะนะครับอ่า ตัวนี้ใช่ไหมสมมติดูใน เอ็ม หนึ่ง เลยก็ได้นะครับ เอ็ม หนึ่ง น่าจะเจอเนี่ย
เนี่ยเอามีเก็บ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า
โอ้ โหเกิดขึ้นเจ็ดสิบครั้งไปเก็บไปเกิดขึ้นเจ็ดสิบครั้งไปเก็บหกสิบแปดครั้ง
อ่าเอาใหม่ก็ได้
อืม
ดูเอ็ม หนึ่ง เลยก็ได้นะครับเนี่ยอ่าเอ็ม
อืม
หนึ่ง เนี่ยเป็นไงครับสถิติ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าเห็นไหมดูตรงนี้นะครับเราสังเกตดูนะครับว่าผมจะตัวอย่างให้ดูนะครับตรงนี้กราฟเขา breakout ไปแล้วใช่ไหมทุกคน
อืม
เนี่ยเขา breakout ไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับขึ้นมาเอาอีกรอบหนึ่งอ่าประมาณนี้นี่คือสถิติของเขานะครับเราสามารถรู้ได้เลยว่ากราฟเนี่ยเขายังมีห่วงอยู่นะ
อืม เออไม่ไม่ได้ไปได้รอบเดียวนะ
<laughs> อ่าใช่เขามีห่วงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับก็เทคนิคพวกนี้เนี่ย
อืม
อันอาจจะไม่ได้มีใน indicator อื่นเพราะว่าอันนี้เราอาจจะคิดขึ้นมาเองรวมถึงอาจจะเป็นเรื่องของ วี ไอ ที่มี stat ค่อนข้างชัดเจนว่า วี ไอ เนี่ยก็เป็นการเป็น gap ประเภทหนึ่งเห็นไหม
โหนี่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่เป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วมันไม่ใช่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่นับร้อยครั้งนะมันคือสามพันครั้ง
ใช่ สามพัน ครั้งทุกคนอ่า
โอ้โห
มาผมจะลอง replay กราฟให้ดูทุกคน มัน real time นะ ไม่ได้แบบนี่นะเนี่ยผมจะ
เออ หน้าหน้างานจริงมันจะออกมาเป็น real time
ใช่ ผมจะให้ทุกคนดูว่า อันนี้ก็เป็นอีก เป็นอีกเทคนิคหนึ่งใช่ไหม เรื่องของเป็นของเรื่องของ
อืม
gap เหมือนกันใช่ไหม เราเห็นสีเหลืองๆนี้ใช่ไหม เราดูกราฟวิ่งนะครับ เราจะรู้สึกมาว่ากราฟเนี่ยเขากำลังวิ่งไล่เก็บจุดเหลืองๆกันทั้งนั้นเลยไหม
อืมอืมอืมจริง
ดู เห็นไหม เขาสร้างแล้วเขาต้องเก็บ
มัน สร้างตัวไหนมันก็ไล่เก็บสร้างตัวไหนก็ไล่เก็บ
ใช่ สังเกตดูว่าเขาไม่ได้ repaint ด้วยเห็นไหม
เออ
อ่า
repaint ก็คืออ่า
ประมาณนี้ repaint คือวาดใหม่วาดใหม่ใช่
เอาลบออกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ลบใหม่วาดใหม่นะครับแม้เนี่ยเขาไล่เก็บหมดเลย โอ้ นะอันนี้อันนี้ทิ้งไว้ อันนี้ โอเคเรื่องอันนี้ไม่ทิ้ง
เริ่มเริ่มทิ้ง ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ไปเอานะถ้าถ้ามันเซ็ตตัวพร้อมอ่ะ
ใช่ ถ้าเขาเซตตัวพร้อมนะครับเขามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเอาได้เสมอ
มันจะไปเอา
แต่ว่าแค่ให้ดูว่าสถิติส่วนใหญ่เขาเนี่ยเป็นยังไงเฉยๆนะครับ
อืม
เรื่องตัว วี ไอ ตัวนี้ อืม
โอ้โหเก้า
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เขาก็มี error อยู่ประมาณ สี่สิบ ครั้งจาก สามพันกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เอาตอนนี้
สี่สิบครั้งคือน้อยนะ
อา อาจจะกลับขึ้นไปเอาตอนหลังก็ได้ใช่ไหมอืม
อืม โอ้โหงั้นแปลว่าอ่าถ้าใครที่อยากได้ตัวนี้ต้องทำไง
อ่า ถ้าใครที่สนใจตัวนี้นะครับ เรามี
นี่เลย อ่า
คลาสเรียนนะครับ
อืมชื่อว่าเป็น
หรือว่าเป็น
Candlestick Advanced เทรดกราฟเปล่าขั้นสูง
Advanced ใช
ซึ่งเราจะอ่าบอกเลยว่าลง
่
detail ลึกเรื่องของแท่งเทียน เพราะ Fair Value Gap มันคือแท่งเทียนเหมือนกันเนาะ
เป็นแท่งเทียนเหมือนกัน
แต่ว่ามันเป็นแท่งเทียนที่เป็นเชิงลึก อย่างบางคนแล้วบอกว่า เฮ้ย price action price action เนี่ยมันก็แค่เป็นท่า เป็น เป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่ง แต่มันยังมี detail ที่บอกได้ว่ามันมีอะไรที่อยู่ข้างในอีกที
ใช่ครับต้องบอกก่อนว่า
นะครับ
Fair Value Gap ที่ผมนำมาให้เห็นวันนี้เป็นมุมมองหนึ่งเท่านั้นที่ถือว่าเล็กน้อยมากๆสำหรับ Fair Value Gap
อืม
มากกว่านี้เราจะสามารถต้องมองได้ว่าเป็น gap แท้ gap ปลอมใช่ไหมครับ
อืม
ดูได้ว่า gap เนี้ยส่งผลยังไงทำให้เทรนแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง
อืม
gap ตัวเนี้ยเขากำลังบอกอะไรว่ากำลังเข้าสู่ฐานะ sideway บางครั้งเกิด
อืม
Fair Value Gap ก็สามารถบอกได้ว่าอยู่ในฐานะ
อืม
sideway เหมือนกัน
ครับ
gap ตัวเนี้ยเป็น gap หลอกให้เราเนี่ยเข้าไปแล้วเขาก็สวนกลับขึ้นมาเคยสังเกตไหมเขาเปิด
อืม อืม
gap แล้วเขาก็สวนอีกทางหนึ่งเข้ามาเลยใช่ไหมครับอ่าซึ่งเรื่องของ
ครับ
FVG เนี่ยเขามีเรื่องราวที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งไม่สามารถนำเสนอในคลิปนี้ได้
เออ
ทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องราวเขาเนี่ยแบบโอ้โห
เยอะ เราเป็น
นั่งลงก่อนหลานเดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟัง
ต้องต้อง ต้องหลายละ หลาย <laughs> โอ้ ยาวมาก
ใช่ยาวมากนะครับ
นะครับถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากเรียนลึกเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เรามีถึง สาม คนนะ ที่ช่วยมอนิเตอร์และช่วยสอนเรื่องนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า รวมผมถึง รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็ อ่า หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ จากคลิปนี้เรื่อง Fair Value Gap นะครับ ก็ต้องขอบคุณนนท์ด้วยนะ ที่มาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้และขอให้โชคดี ที พี ทุกๆ ออเดอร์ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ